สวัสดีครับ วันนี้เมืองทองมีอะไรดีจะมาแนะนำ ห้างสรรพสินค้าแห่งใหม่นะครับ ชื่อ The Portal นะครับ ห้างสรรพสินค้ารูปทรงเปลือกไข่เนี่ย จะตั้งอยู่บริเวณตรงข้ามของ Impact Challenger นะครับ แต่ก่อนไม่มีห้างสรรพสินค้านี้หรือว่า แล้วด้านซ้ายมือนั้นก็จะเป็น Impact Arena เวลาจัดคอนเสิร์ตใหญ่ๆซึ่งเวลาคนเขาจะมา รอดูคอนเสิร์ตหรือมา งานนิทรรศการ ไม่รู้จะทำอะไรก็เตะแถวนี้นะฮะ จนผุดโครงการ ห้างสรรพสินค้าขึ้นมาเพื่อให้คน ได้มาจับจ่ายใช้สอยหรือมาช้อปปิ้งหรือทานอาหารรอ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันข้างในนะครับ ว่ามีอะไรตามดูกันครับ The Portal ครับ ด้านหลังนั้นก็จะเป็น Impact Arena นะครับจัดงานคอนเสิร์ต เดินเข้ามาขึ้นบันไดเลื่อนนะครับ ซึ่งมีโซน Food Arena นะ เป็นร้านอาหาร เพราะว่า ส่วนใหญ่ เปิดมาเพื่อรองรับคนที่ จะมา รอชมนิทรรศการหรือรอดูคอนเสิร์ตนะครับ ไม่รู้จะไปทำอะไรดี เพราะแถวนี้รถจะติดเวลาเจองานใหญ่ๆ ต้องมาล่วงหน้า มาล่วงหน้านานๆบางที บางคนต้องมาจากต่างจังหวัด เป็นวัน อย่างดูคอนเสิร์ตใหญ่ๆนี่ คอนเสิร์ตส่วนใหญ่ก็เล่นตอนเย็น มาต้องเดินทางมาจากต่างจังหวัดตั้งแต่เช้าอย่างเงี้ยฮะ ไปอยู่ที่อื่นก็กลัวว่า พอเจองานคอนเสิร์ตแล้วจะเข้ามาไม่ทัน เราก็เลยสร้างห้างสรรพสินค้านี้ขึ้นมาเพื่อรองรับนะฮะ นี้บริเวณชั้นสอง นะครับ เดี๋ยวไปดูชั้นต่อไปว่ามีอะไรบ้างนะครับ ด้านโน้นก็คือเดินไปทะลุ Impact Challenger แล้วก็สามารถทะลุกลับไปที่ Impact Forum กับ Novotel กรุงเทพ Impact ได้นะครับ ไม่มีอะไรแล้ว หลักๆมีแค่นี้ ร้านอาหารไม่กี่ร้านทำไมเล็กมากเลย ผมก็เพิ่งเคยเข้ามา เดี๋ยวไปดูชั้นล่างหน่อยว่ามีอะไรนะครับ อ๋อมีชั้นสามเดี๋ยวเราขึ้นไปดูชั้นสามก่อน เดี๋ยวค่อยลงไปดูชั้นหนึ่งนะครับ เผื่อมีอะไรแปลกๆอันนี้ไปทะลุไป Impact Arena ได้นะครับ ไป Impact Exhibition ทะลุกันได้หมดนะครับ ตามมาครับ ชั้นสามก็จะเป็น Food Arena โซนอาหาร หลักๆก็จะเป็นอาหาร นะ ก็จะ ทำขึ้นมาหลักๆก็เพื่อรองรับคนที่จะมาดูคอนเสิร์ต หรือรอนิทรรศการนะครับ มีร้านอาหารรอกินไม่ได้ จะมีห้างใหม่อีกห้างหนึ่งที่เขากำลังสร้างอันนั้นจะมีที่ช้อปปิ้งแต่ก็ไม่ได้มากมายอะไร อย่างนั้นก็ฆ่าเวลาได้หลักๆตรงนี้ The Portal น่าจะเป็นพวกอาหารนะครับเราไปดูข้างล่างกันนิดนึง ชั้นบนชั้นสี่ เป็นที่ประชุมแต่ตอนนี้ไม่เปิดนะฮะ ลงไปดูชั้นล่างกันนะครับ ทางเข้ามานี้เป็นบูธของไทยทิคเก็ตเมเจอร์นะครับเพราะว่า ใกล้ Impact Arena เวลาจัดนิทรรศการคอนเสิร์ต คนดูคอนเสิร์ตเสร็จอาจจะ จองตั๋วคอนเสิร์ตต่อนะครับนี่บริเวณชั้นล่างนะครับ ก็จะเปิดริมถนนเลย มีร้านอาหารมีเบอร์เกอร์คิง หลักๆ The Portal นี่คือ ร้านอาหารนะครับ สำหรับผู้ที่มา ชมนิทรรศการเพราะแต่ก่อน ไม่มีอะไรกินครับ ไปออกันอยู่บริเวณ Impact มี The Pizza มีบูธวัตสันให้ ช้อปปิ้งนิดหน่อย นะฮะ บริเวณโซนสุดท้ายนี้ จะเป็น โอ้ร้านนี้น่านั่ง Retro Retro Bar Bar Cafe จัดร้านหรูมาก แต่ไม่มีคนเลยที่ก็รอดส่วนใหญ่คนน่าจะเยอะช่วง เวลามีงานคอนเสิร์ตนะครับ เพราะคอนเสิร์ตส่วนใหญ่ก็จะเสาร์อาทิตย์ คอนเสิร์ตใหญ่ๆนะ นี่เราเดินมาทะลุ นี่ก็จะเป็น Impact Challenger นะครับ นี่ก็จะเป็น Impact Arena ที่ไว้เวลาแข่ง งานเทนนิสระดับโลก หรือคอนเสิร์ตใหญ่ๆนะครับมีวสันต์ต่างๆนี่คือ The Portal นะครับ อาคารรูปทรงเปลือกไข่ ตรงข้าม Impact Challenger อยู่ระหว่าง Impact Challenger และ Impact Arena นะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ The Portal นะครับเปิดตั้งแต่ สิบโมงถึง สองทุ่มนะครับ เดี๋ยวเรา วันนี้ลองไปหาอะไรกินง่ายๆดูที่บริเวณฟู้ดอารีนาเพิ่งเคยมาครับลองดูว่ารสชาติอาหารเป็นไงบ้าง
วันเดียวนะคะ และคืนได้นะ
อือฮึ ซื้อคูปอง ใช้ได้ภายในวันเดียวแลกคืนได้ นี่จะเป็นฟู้ดอารีนาแบบนั่งกินง่ายๆ เป็นรูปบะหมี่น่าอร่อย เดี๋ยวดูก่อนว่าร้านไหน มีร้านก๋วยเตี๋ยว โอเตี้ยเป็ดพะโล้แม่ศรีนวล ร้านเวียดนาม ร้านขาหมูฮ่องกง สุดคนขายจะเยอะกว่าคนทานนะครับร้านเฮงเมืองทอง ครัวแม่พลอยของหวาน วันนี้เป็นวันธรรมดานะคนไม่มีเลย ร้านผัดไทยกุ้งสด ราดหน้ายอดผัก เป็ดย่างเมืองทอง โอ้ก็เราก็อยากทานอะไรหนักๆนะ ทานง่ายๆ เจ๊ยาส้มตำเมืองทอง วันธนาเสนาหนึ่ง จานด่วนสเต็ก อืม เดี๋ยวลองร้านข้าวขาหมูน่าอร่อย เอา ขาหมูนะครับ ขาหมู ดูสะอาด ราคาก็ เรทห้างนะครับ ห้างสินค้าแต่ค่อนข้างสะอาดเพราะคนยังไม่พลุกพล่านที่นี่เพิ่งเปิดใหม่ นะ เดี๋ยวเรารออาหารแป๊บนึง ขาหมูเนื้อหนังไส้ น่าทานนะ รอน้ำซุปแป๊บนึง น้ำซุปมาแล้ว อืมน่าทาน เดี๋ยวยกไปที่โต๊ะกันนะครับ ก็ จานช้อนน้ำก็ยังสะอาดอยู่นะครับ ก็ได้เยอะพอสมควรนะฮะถ้าเทียบกับราคา เดี๋ยวสุดท้ายเราจะจากกันไปด้วย ข้าวขาหมูจานเด็ดนะครับอาหารเบาๆวันนี้ ลองชิมดูว่าอร่อยแค่ไหน เดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ ครั้งนี้ทานเสร็จแล้วนะครับ เรากำลังจะ ไปแลกคูปองคืน นี่ที่ชั้นสามฟู้ดอารีนา
ร้อยสี่สิบบาทนะคะ
ครับผม ขอบคุณครับ The Portal หลักๆก็จะเป็นร้านอาหารสำหรับผู้ที่ รอดูคอนเสิร์ตหรือมาชมนิทรรศการนะครับ ไม่มีอะไรทำก็มานั่งกินรอ อาหารก็ แล้วแต่ถ้าถ้ามาแบบเดี่ยวๆก็เป็นฟู้ดคอร์ท แบบเป็นร้านก็มี รสชาติก็ประมาณอาหารห้างทั่วไปครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ